การฟังพระธรรมเป็นการตรวจสอบความจริงคือสัจธรรมในชีวิตประจำวันของแต่ละคน แต่ละคนเนี่ยค่ะมีทั้งกุศลธรรมมีทั้งอกุศลธรรมและอกุศลธรรมก็วิจิตรต่างๆกันมากกุศลธรรมก็โดยนัยยะเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังพระธรรม ก็เป็นการตรวจสอบว่าธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยแต่ก็คือจิต เจตสิกและรูปของแต่ละท่านซึ่งกำลังเป็นไปอยู่ในแต่ละขณะ แต่ถ้าไม่มีการฟังพระธรรมเลยแม้ว่าในวันหนึ่งวันหนึ่ง สภาพจิตจะ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเป็นวิบาก อย่างไรนะคะผู้ปราศจากปัญญาก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดสภาพธรรมะ เหล่านั้นจึงเกิดขึ้นเป็นไปอย่างนั้น บางท่านก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าจะคิดอย่างนี้จะพูดอย่างนี้จะทำอย่างนี้นะคะแต่พอถึงเวลาที่มีปัจจัยที่จะคิดอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นจะพูดอย่างนั้น สภาพธรรมะก็เป็นไปอย่างนั้น นี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นอนัตตาซึ่งไม่มีใครสามารถจะบังคับบัญชาสภาพธรรมะได้แต่สามารถจะเข้าใจการสะสมของแต่ละคนซึ่งทำให้สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดอีกแล้วก็ดับไปเกิดอีกแล้วก็ดับไปสืบต่อเป็นชีวิตของแต่ละคนซึ่งต่างกัน ทั้งในเรื่องของกรรมผลของกรรมและก็ความคิดนึกต่างๆข้อความบางตอนในอรรถกถาสังยุตตนิกายนิทานวรรคทุกขวรรค อภิสมยสังยุตอรรถกถานิทานสูตร มีคำอุปมาว่าการแสดงพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลกนั้น ดุจวางสิ่งของนับพันอย่างลงทุกประตูเรือน ที่พระธรรมไปถึง แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะเปิดประตูรับสมบัติมหาศาลนะคะที่กองไว้ให้ที่หน้าประตูเรือน หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เปิดประตูเลยเพราะเหตุว่า ไม่เห็นคุณของพระธรรม ทั้งนี้ก็แล้วแต่อวิชชาและปัญญาของแต่ละบุคคล เพราะเหตุว่าการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ จะมีประโยชน์ทั้งหมดทุกกาละ บางทีโอกาสนี้อาจจะไม่สามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ แต่เมื่อฟังไปฟังไปฟังไป ก็ย่อมมีปัจจัยที่จะทำให้กุศลธรรมเจริญขึ้น และอกุศลก็ค่อยๆลดลง แต่ให้เห็นคุณประโยชน์ของผู้ที่แสดงพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดง เพราะเหตุว่าเปรียบเสมือนดุจวางสิ่งของนับพันอย่างลงทุกประตูเรือนที่พระธรรมไปถึง